ครับ สวัสดีครับ ผมเอกจาก AutoRoute นะครับ วันนี้นะครับจะมารีวิวนะครับการทำงานของกันขโมยนะครับ ตัว AutoRoute นะครับ รุ่น Super One Way นะครับ เป็นรุ่นที่รุ่นใหม่ไร้รอยต่อนะครับ กันน้ำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้ได้ติดตั้งไปกับรถ Yamaha ครับ รุ่นใหม่ก็คือ MT ศูนย์ สาม นะครับ สีดำคันนี้ติดตั้งไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูวิธีการทำงานของ ระบบการขโมยของ AutoRoute ตัว New Super One Way กันนะครับ การทำงานของเขาเนี่ยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูในเรื่องของ ตัวปุ่มรีโมทนะครับ มีปุ่มด้วยกันทั้งหมด สี่ ปุ่ม คือปุ่มล็อกนะครับ อันนี้คือปุ่มคลายล็อกนะครับ สตาร์ทเครื่องยนต์สีส้ม แล้วก็ค้นหารถนะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ การล็อกมีด้วยกัน สอง แบบนะครับ คือล็อกแบบมีเสียงนะครับ เราก็จะกดเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น นะครับ ตรงนี้นะครับเราได้ติดตั้งนะครับไฟ แอล อี ดี บอกสถานะการใช้งาน นะครับของสัญญาณขโมย คราวนี้กระพริบแล้วแสดงว่าตัวการขโมยนั้นทำงานแล้วนะครับ หากมีใครมาขยับรถเรานะครับ นะครับ อันนี้จะเป็นรุ่นใหม่นะครับ การขยับนิดๆหน่อยๆนะครับ จะไม่ได้ส่งผลกับตัวการขโมย คือพอจะขยับได้ นะครับ ฟ้าร้องท่อดังนะครับ หรือว่าใครมาขยับรถนิดหน่อยมา ตรงนี้จะไม่มี ผลทำให้เกิดเสียงดังขึ้นมา แต่ว่าต้องแรงนิดนึงนะครับ อ่า ตรงนี้เริ่มดังแล้ว แต่เป็นดังเฉพาะเสียงเตือนก่อนในอันดับแรก นะครับ ตัวนี้ เตือนนะครับ แต่ถ้าเผื่อว่า หากมีการ นะครับ ร้องอย่างต่อ อ่า อย่างต่อเนื่องนะครับ ก็จะร้องยาวแบบนี้ ร้องเสียงลั่นแล้วก็ยาวเลย ตรงนี้ให้เรากดปุ่มล็อกนะครับ เพื่อทำการ ดับเสียงที่ดังอยู่เมื่อสักครู่นะครับ แต่จะสังเกตได้ว่าการขโมยยังคงทำงานอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเสียงรถร้อง ออกมายาวๆแบบเมื่อกี้นะครับ ร้องลั่นยาวนะครับ แบบเมื่อสักครู่นะครับ ให้เรากดปุ่ม ล็อกซ้ำอีกทีหนึ่ง เสียงจะเงียบลงแต่ว่าการขโมยยังคงทำงานอยู่นะครับ ตัวนี้อาจจะแค่ มีคนมาขยับรถเราเฉยๆ เพื่ออาจจะนำรถของเขาออกมาจากที่จอดนะครับ รถเราจะขวางอยู่ แต่แตกต่างนะครับ การร้องจะแตกต่างนะครับ จาก การโดนขโมย การโดนขโมยนะครับ ก็คือโจรนะครับ จะใช้เหล็กแหลมแทงเข้าไปที่เบ้ากุญแจตรงนี้นะครับ แล้วก็บิดไปที่ออน สังเกตว่าผมพยายามกดปุ่มล็อกซ้ำอีกทีตรงนี้ ไม่ยอมเงียบแล้วนะครับ แสดงว่าถูกโจรกรรมหรือถูกขโมย นะครับ ตรงนี้จะเห็นว่าเมื่อถูกโจรกรรมนะครับ ไฟเมื่อกี้หน้าปัดถูกตัดไปนะครับ รถนะครับ ตัวรถ MT ศูนย์ สาม คันนี้จะไม่สามารถกลับมาสตาร์ทได้เลยนะครับ จนกว่าเราจะกด ปลดล็อกหรือคลายล็อกแล้วเท่านั้น ลองอีกทีนะฮะ เมื่อเราล็อกนะครับ แล้วมีโจรมาระเบิดรูกุญแจนะครับ ตัดไปแล้วแล้วก็ นะครับ สตาร์ทไม่ติด นะครับ จนกว่าจะกดปลดล็อกเท่านั้นไฟนะครับเรือนไมล์จะกลับมาติดใหม่อีกครั้งหนึ่งซึ่งนี้จะสามารถ สตาร์ทได้ นะครับ อ่าอันนี้ผม นี่คือล็อกแบบมีเสียงนะครับวิธีล็อกอีกแบบหนึ่งคือล็อกแบบล็อกเงียบหรือล็อกแบบปิดเสียงครับกดปุ่มล็อกนะครับสองครั้งติดต่อกันแบบนี้ฮะ สองทีนะครับ เมื่อมีคนนะครับมาโดนรถเรานะครับมาขยับโดนรถเรา นี้จะขึ้นแต่เฉพาะ ไฟเลี้ยวนะครับ ตรงนี้สามารถตั้งแข็งอ่อนนะครับในส่วนของ shock sensor ได้นะครับถึงห้าระดับด้วยกันถ้าคิดว่าตรงนี้แข็งเกินไป นะครับหรือว่ามันอ่อนไหวง่ายเกินไปสามารถปรับระดับของการรับแรงสั่นสะเทือนได้นะครับถึงห้าระดับด้วยกัน นะครับตรงนี้เพราะนั้นใครมาขยับโดนรถเรา ตบได้ครับรถไม่ได้ร้องโวยวายนะครับฟ้าร้องท่อดังไม่ต้องกลัวนะครับ ทีนี้เวลา มันเงียบแล้วมันจะดังตอนไหนนะครับเวลาโจร มายุ่งกับรูกุญแจแล้วครับและบิดออนรถจะร้องทันที นะครับ เช่นเดียวกันนะ เมื่ออยู่ในโหมดเงียบนะครับล็อกเงียบเองนะครับก็จะดังนะครับเมื่อมีการมาระเบิดเบ้ากุญแจหรือมีการโจรกรรมรถโดยบิดรูกุญแจไปที่ออนนะครับเสียงก็จะดังขึ้นมานะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ ในส่วนของสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ MT-03 นะครับตัวนี้ทางร้านไม่ได้ใส่ในส่วนของระบบสตาร์ทเข้าไปนะครับก็จะไม่มีการสตาร์ทได้นะครับถ้ากดสองทีนะครับก็จะเป็นการ on สวิตช์กุญแจ นะครับแต่ว่าตรงนี้ ไม่สามารถสตาร์ทติดได้นะครับอันนี้ตัดไปนะครับถ้าเผื่อว่าไปกดโดนสองทีนะครับก็กด ปุ่ม ปลดล็อกเพื่อยกเลิกการทำงานไปนะครับ ในส่วนของเรียกตัวรถนะครับเรียกตัวรถเวลาเราล็อกคอล็อกรถแล้วนะครับ เราหารถเราไม่เจอนะครับเราก็กดเรียกเขา เจอแล้ว ให้กดล็อกซ้ำไปครับตรงนี้รถจะเงียบแต่ว่าการขโมยยังคงทำงานอยู่มาถึงรถแล้วค่อยกดปุ่ม ปลดล็อกเพื่อเอารถ กลับบ้านอีกทีหนึ่งนะครับในกรณีที่ไปจอดอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อแล้วไม่ได้ล็อกคอนะครับหรือไม่ได้ล็อกรีโมทนะครับ แล้วโดน โจรมาระเบิดรูกุญแจและขับหนีไป ถ้าเราเห็นโจรนะครับ ขับรถเราไปนะครับ เราสามารถสั่งดับเครื่องยนต์ได้นะครับ มีสองปุ่มด้วยกันก็คือ ปุ่มแรกก็คือเป็นปุ่มปลดล็อกนะครับ กดปุ๊บเครื่องยนต์จะดับทันที แต่ให้สังเกตเรือนไมล์จะกลับมาติดใหม่อีกครั้งหนึ่ง นั่นหมายถึงว่าถ้าเป็นโจรโจรจะ สามารถที่จะ กลับมาสตาร์ทใหม่ได้อีกครั้งถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเป็นโจร นะครับ ให้เรากดปุ่มล็อกนะครับ พอถึงจังหวะนะครับวอวิวอ เครื่องยนต์จะดับลงนะครับ ไม่สามารถสตาร์ทกลับมาได้อีกครั้งหนึ่ง จนกว่า ผู้ใช้จะกดปุ่มปลดล็อกนะครับ เมื่อเห็นโจรที่ขับรถไปหนีไปเนี่ยนะครับ เราก็กดปุ่มล็อกนะครับ รถจะ ติดอยู่นะครับ แล้วมีส่งเสียงร้อง โจรจะยังคงขับรถหนีไปได้สักพักหนึ่งแล้วรถจะดับลงนะครับ เมื่อเราเห็นโจรนั้น หลบหนีไปแล้วทิ้งรถเราไปแล้วนะครับ เราก็จึงไปที่รถแล้วกดปุ่มปลดล็อกเพื่อให้เสียงสงบลงแล้วก็ไฟหน้ากลับมาทำงานได้ใหม่ ตรงนี้ก็สามารถที่จะนำรถกลับมาใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของการทำงานส่วนการ ทำงานของการขโมยนะครับ AutoRoute Super One Way ครับ ขอบคุณครับ